เพื่อนๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ปุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Facebook นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูวิธีการทำ Dark Mode ในแอปพลิเคชัน Facebook นะคะ หรือว่าธีมมืดธีมดำกันนะคะ การปรับเป็นฟังก์ชัน Dark Mode ดียังไงก็คืออย่างแรกเลยก็คือช่วยเราประหยัดแบตเตอรี่ใช่ไหมคะและอย่างที่สองก็คือช่วยเราถนอมสายตาเนาะเวลาที่เราเล่นเวลากลางคืนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เรามาที่ Play Store นะคะ ตัวนี้ให้เพื่อนๆมาโหลดแอปเจ้า Facebook Lite นะคะ ตัวนี้ Facebook Lite คืออะไร Facebook Lite ก็คือ Facebook ตัวหนึ่งค่ะ ที่เขาจำลองมาจากเจ้าตัว Facebook จริง ตัวเนี้ยปุ้ยเคยทำคลิปสอนไปแล้วเกี่ยวกับการทำเปิดบัญชีใช้บัญชี Facebook 2 บัญชีพร้อมกันนะคะ ในมือถือเครื่องเดียวอะค่ะ ตัว Facebook Lite ตัวเนี้ยเหมือนตัวเป็นคู่แฝดของเจ้าตัว Facebook ปกติอะค่ะ ซึ่งเขาจะจำลองออกมาเพื่อให้ Facebook Lite ตัวเนี้ยกินพื้นที่น้อย แล้วก็ใช้งานประหยัดแบตเตอรี่ค่ะ แต่คุณสมบัติต่างๆเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่า Facebook ปกติเลยค่ะ สามารถเล่นดูวิดีโอหรือว่าโพสต์คลิปโพสอะไรต่างๆ ได้ปกติเทียบเท่ากับFacebook ต้นแบบเลยค่ะ พอเราโหลดเจ้าตัวแอป Facebook Lite ออกมาแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวปุ้ยขอย้อนกลับเนาะ ลักษณะรูปร่างหน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนี้คือ Facebook ปกติของเรา ตัวนี้จะเป็น Facebook Lite นะคะ ก็ให้เรากดเข้าไปที่ Facebook Lite ก็ไปล็อกอินใส่ User Password ปกติเวลาที่เราเข้าเล่น Facebook อะค่ะ ซึ่งเข้ามาเสร็จหน้าตาเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ลักษณะหน้าตาก็คล้ายๆกับ Facebook หลักเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยน Dark Mode กันนะคะ ให้เรามาที่ขีด3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ถ้าเป็น iPhone นะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ ให้คลิกเข้าไปเลยนะคะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะคะ เราจะเห็นคำว่าโหมดสีเข้มใช่ไหมคะตรงนี้ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นพวก Dark Mode อะไรพวกนี้ค่ะ ก็ให้เราเปิดตรงนี้ไว้นะคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นธีม Dark Mode เป็นสีเข้มทันที back ออกไปนะคะ ตรงนี้ค่ะหน้าตรงนี้เขาก็จะเป็น Dark Mode ให้เรา หรือว่าถ้าต้องการยกเลิก Dark Mode ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ มาที่ขีด3ขีดนะคะ แล้วก็มาหาคำว่าโหมดสีเข้ม แล้วก็ปิด ก็จะกลับสู่พื้นปกติอะค่ะ หรือว่าถ้าอยากเป็น Dark Mode ก็เปิด Dark Mode แบบนี้ค่ะ กด Home ก่อนนะคะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูเพจนะคะ เมื่อเราเปิดเป็น dark mode กัน เราก็จะเห็นใช่ไหมคะ เพจต่างๆค่ะที่เรากดถูกใจอะไรต่างๆค่ะเขาก็จะเป็น dark mode ให้เราดูเนาะ ก็ถนอมสายตานะคะแล้วก็อ่านตัวหนังสืออ่านง่ายขึ้นเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบนะคะ เพื่อนๆก็ลองนำไปปรับใช้นะคะสำหรับเพื่อนคนไหนที่ต้องการให้ Facebook เป็น Dark Mode ค่ะ ซึ่งได้ข่าวมาว่าเจ้าตัว Facebook หลักค่ะ ตอนนี้ก็กำลังพัฒนาที่จะเป็น Dark Mode เหมือนกัน อาจจะตามมาประมาณอีกสักเดือน 2 เดือนค่ะ ตอนนี้เขาก็จะทดลองเป็น Facebook Lite ก่อนนะคะ ที่จะให้เป็น Dark Mode ก็หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเนาะในการที่จะทำ Facebook ให้เป็น Dark Mode ก็สามารถนำวิธีการนี้ไปใช้ได้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะคะ เกี่ยวกับมือถือแล้วก็แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ สวัสดีค่ะ